สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องตองพรพรหมครับ พบกับท่านผู้ชมวันนี้ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับอสม ยังได้รับเงินรวม เดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย ต่อเนื่องอีก สาม เดือนครับ ที่ได้รับ หนึ่งพันห้าร้อย ต่อเนื่องอีก สาม เดือนก็เพราะมติคณะรัฐมนตรี ได้มีมติจ่าย ค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า ให้อีก สาม เดือนก็คือเมษาพฤษภามิถุนาเดือนละ ห้าร้อย นะครับ มาดูครับรับวันไหนบ้างนะครับ ของเดือนเมษายนนะครับรับค่าป่วยการวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม หนึ่งพัน นะครับแล้วก็ค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า รับวันที่ สิบแปด พฤษภาคม ห้าร้อย รวมเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ครับนี่เดือนที่หนึ่งนะครับ ต่อมาเดือนพฤษภาครับ ของเดือนพฤษภานี่ค่าป่วยการก็จะรับวันที่ สิบห้า มิถุนายน หนึ่งพัน และค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า รับวันที่ สิบแปด มิถุนายน ห้าร้อย ก็รวม จะได้รับในเดือนมิถุนายน หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ และค่าตอบแทนของเดือน มิถุนายนนะครับ กรณีค่าป่วยการ หนึ่งพัน บาทก็จะได้รับวันที่ สิบห้า กรกฎาคม หนึ่งพัน และ ค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า ห้าร้อย ก็จะได้รับวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ห้าร้อย รวมเป็น หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ก็จะได้รับต่อเนื่องเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย ไปอีกในเดือนพฤษภามิถุนากรกฎานี่เดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย อยู่อีก สาม เดือนตามมติครม.นะครับ ส่วนค่าป่วยการ หนึ่งพัน นั้นปกติอยู่แล้วนะครับ ซึ่งหลังจาก นั้นไปนะครับ มาดูค่าป่วยการของเดือนกรกฎาสิงหากันยานะครับ ค่าค่าป่วยการของเดือนกรกฎาสิงหากันยานั้น จะได้รับเฉพาะค่าป่วยการ หนึ่งพัน บาทนะครับ ส่วน ห้าร้อย บาทจะได้รับตอบแทนโควิดหรือไม่ต้องรอฟังข่าวต่อไปว่ารัฐบาลจะให้ต่อหรือไม่ครับถ้ารัฐบาลให้ต่อ ก็จะได้ นะครับแต่ถ้ารัฐบาลไม่ได้ให้ต่อ ในส่วนค่าป่วยการในส่วนค่าตอบแทนของเดือนกรกฎาคมของเดือนสิงหาของเดือนกันยา ก็จะได้รับเฉพาะค่าป่วยการ หนึ่งพัน บาทนะครับแต่ถ้ารัฐบาลมีการให้ต่อ ก็จะได้รับเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย เหมือนกับ ของเดือนเมษาพฤษภามิถุนานี่แหละครับ แต่ก็คาดว่ารัฐบาลน่าจะให้ต่อเนื่อง นะครับเพราะ โควิดยังไม่หยุดง่ายๆหรอกครับอสมก็ต้องทำงานหนักต่อไปเพราะนั้นค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า คิดว่าน่าจะมีต่อเนื่องนะครับ ซึ่งรัฐบาลทยอยให้มาทีละสามเดือน สำหรับคลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ